ทุกคนคะ ใครที่มีตัวเลขนี้ อันตรายมาก รถ บ้านเลขที่ คอนโด มือถือ อะไรอีกอะที่เกี่ยวกับตัวเลขที่มันเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ถ้าคุณมีเลขตัวนี้คู่นี้ค่ะ ไม่ดี ไม่พูดเยอะนะบอกว่าไม่ดีคือไม่ดีแต่มีวิธีบอกแต่มีวิธีแก้ นะคะแต่มีวิธีแก้ เลขที่คุณ คือเลขไม่ดีละกันถ้าครูพูดว่าเลขที่คุณไม่ควรมีก็มันมีมาแล้ว ถูกต้องไหมว่าแล้วไงทำไมดวงไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแล้วไงทำไมนู่นนี่นั่นว่าแล้วไงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเลขที่ไม่ควรเลขที่แบบว่าไม่ถือว่าเป็นเลขที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นเลขที่ไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่เป็นเลขที่ไม่แบบ เราก็ถ้าเกิดไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรข้องแวะอะค่ะ คือเลขอะไรรู้ไหมคะ67นะคะทุกคน67เลข2ตัวเนี้ย ทุกคนเลข6อะเป็นเลขที่ดีแต่เลข7อะพอมารวมกับ67เลข6เป็นเลขดาวศุกร์เลข7เป็นเลขดาวเสาร์ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นคู่อริ ที่ทะเลาะกันบ่อย6กับ7ดาวศุกร์กับดาวเสาร์เป็นเลขไม่ถูกกันเป็นเลขขัดแย้งกันเป็นเลขที่ทำให้ คือ ถ้าใครที่มีสมมตินะ มือถือ บ้านเลขที่คอนโดทะเบียนรถถ้ามี67อยู่ใกล้กันถ้าเป็นเลขบ้านเลขรถหรือเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะป้ายให้คุณไปซื้อแผ่นทองคำเปลว แต่ต้องเป็นทองคำเปลวแท้นะคะ เพราะว่ารถครูค่ะคันเดิมค่ะมีแล้วครูทำไม่เคยเฉี่ยวไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุอะไรเลยแล้วก็มีแต่ความโชคดีแต่ตอนที่ยังไม่รู้อ่ะครูใช้คำนี้ว่าแล้วไงอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ใครที่มีเลขนี้นะคะให้ไปซื้อ ทองคำเปลวเป็นทองคำเปลวแท้ค่ะแผ่นละไม่กี่บาทนะคะเสร็จแล้วให้เราอะค่ะเอา มาตรงที่เราสวดมนต์นะคะทุกคน สวดมนต์กับเรา9วันนะคะแผ่นทองคำเปลวอะค่ะ สมมุติว่าเราสวดมนต์ทุกวันอยู่แล้วอะเราก็เอาแผ่นทองคำเปลวอะค่ะมาไว้ที่เราสวดมนต์นะคะ แล้วก็สวด9วันหลังจากนั้นเอาแผ่นทองคำเปลวอะค่ะไปติดนะคะทุกคนไปติดเหมือน บนตัวเลข67อะค่ะเขาจะอยู่ติดกันเนาะแล้วก็วนให้เขาซึมเข้าไปเพราะแผ่นทองคำเปลวเนี่ยเขาจะซึมเข้าได้นะคะแผ่นทองคำเปลวแท้นะไม่ใช่ทองคำเปลวที่เขาขายกันแบบแข็งๆอันนั้นทองคำปลอม นะเพราะฉะนั้นใครที่มีเลข67แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะทุกคนถ้าใครที่มีเลขโทรศัพท์มือถืออันนี้ มันเปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนหรือเปลี่ยนไม่ได้มันเป็นเลขสำคัญคุณควรไปหาเลขที่ อีกหนึ่งเบอร์ ที่เอามาใช้สมมุตินะคุณใช้เลขนี้ไว้สำหรับโอนเงินให้คุณสังเกตว่าเงินมันจะออกเยอะกว่าเงินที่เข้าหรือ2ถ้าคุณใช้เบอร์มือถือเบอร์นี้ให้คุณสังเกตว่า มันนะประมาณนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเปลี่ยนสำหรับใครที่มีเบอร์มือถือนะคะสำหรับใครที่มีนะคะมือถือที่มี6กับ7ติดกัน แต่เลขหน้า3ตัวไม่รวมนะคะอย่างเช่น067อย่างเงี้ยไม่เกี่ยวเลยนะคะ067อะไรประมาณนี้ไม่เกี่ยวแต่มันจะเกี่ยวในเลขหลัง6ตัวทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มีอย่างเงี้ยค่ะให้คุณไปหาเบอร์มือถือมงคลขึ้นมา1เบอร์ที่เป็นเบอร์ที่ให้คุณใช้ประจำประจำประจำ ใช้ไลฟ์ใช้โทรใช้อะไรก็ได้ให้มากกว่าเบอร์ที่มี67ใช้ยังไงก็ได้ให้เขานำเบอร์67ให้ได้เพราะถ้าพลังของเบอร์67ไม่ถูก drop ด้วยพลังของสิ่งที่ดีคุณสังเกตนะคุณจะฉายแสงคุณก็ไม่ได้ฉายสักทีคุณกำลังเหมือนจะปังแต่คุณก็แปลกคุณกำลังรู้สึกว่าคุณจะมีข่าวดีเขาถูกหวยกันปึ้ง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 คุณก็ได้ยินแต่คุณกลับไม่ซื้อแบบนี้ค่ะมันจะเป็นแนวๆนี้ค่ะหรืออะไรไม่ควรจะเจอคุณก็เดินสะดุดขาตัวเองล้มหรือว่าคุณควรจะอะไรแบบนี้มันจะเป็นแนวๆนี้ทุกคนให้ไปสังเกตนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้แล้วแต่ความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะด้วยความที่ครูเป็นคนศาสตร์ตัวเลขชอบศาสตร์ตัวเลขชอบเรียนชอบรู้อย่างเงี้ยค่ะครูก็จะมาแบ่งปันแต่ว่าไม่ต้องเป็นทุกข์นะคะทุกคนแก้ง่ายๆสบายๆถ้าคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิอยู่เป็นประจำเลขพวกนี้จะไม่ค่อยออกฤทธิ์นะคะ ไม่ต้องกังวลนะสมมติว่าคุณไม่ค่อย คุณถ้าคุณสวดมนต์บ่อยๆถ้าคุณนั่งสมาธิทำบุญบ่อยเลขพวกนี้จะไม่ค่อยออกฤทธิ์แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่ทำบุญไม่อะไรเลขตัวนี้จะออกฤทธิ์แรงมากนะคะเลขตัวนี้จะออกฤทธิ์แรง วิธีการอย่างที่บอกไปแล้วเนาะ